สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านฮะวันนี้ผมอยู่กับ Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง นะครับ คันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ย้ำว่าเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าจาก Yamaha นะครับ ณ ขณะนี้ยังไม่มีราคา และยังไม่รู้ว่าจะขายเมื่อไหร่ นี่คือการทดลองนะครับ เดี๋ยววันนี้ รถคันนี้จะขับได้เป็นระยะทางเท่าไหร่ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง การขับขี่จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมมีพี่ลีฟนะครับ แล้วก็พี่กวางนะฮะเป็นคนขับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาฟังคอมเมนต์ของสองคนนั้นว่า ขับแล้วเป็นยังไง ส่วนรายละเอียดนั้นเป็นอย่างไรนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็หลังจากที่ได้ไปทดลองขับกันมานะ คันนี้เนี่ยทุกคนได้ขับหมดแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้นี่คือรถเป็น เป็นรถทดลองแค่นั้นเองนะครับว่า คันนี้คือ approve concept ก็คือยังไม่มีการขาย approve concept หมายความว่าคันนี้ เราต้องการแบตเตอรี่ใหญ่ไหม เราต้องการมอเตอร์ใหญ่หรือเปล่า หรือว่าแบตเตอรี่ใหญ่ไป ความคล่องตัว มีไหมอย่างนี้นะฮะ ก็บอกว่าแบตเตอรี่ใหญ่แบตใหญ่มอเตอร์ใหญ่ความคล่องตัวมันก็ลดลง แต่ว่าเล็กพอเล็กลงมามันก็อาจจะแบบ เฮ้ยเดินทางได้ไม่ไกล อันนี้ก็คือ approve concept ซึ่งตรงเนี้ยยังไม่มีการขาย ยังไม่มีอะไรเลย โมเดลนี้ยกมาจากญี่ปุ่นก็ เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าทัศนะของพี่ลีฟพี่กวางขับรถคันนี้แล้วเป็นยังไง อ่ะ เริ่มพี่ลีฟก่อน
ครับ ผมลีฟนะครับ ก็หลังจากที่ได้ขับ Yamaha Zero One คันนี้มานะครับ ก็คันนี้เนี่ยเทียบเท่ากับรถจักรยานยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ ซึ่งแต่ผมว่า โดยรวมเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่กว่ารถปกตินะครับ แล้วก็พื้นฐานโครงเนี่ยมาจาก อ่า Yamaha เอ็น แม็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เป็นสเปคของยุโรปนะครับ ไม่ใช่ เอ็น แม็กซ์ บ้านเรานะครับ feeling การขับนะผมว่า balance สมดุลเนี่ย ดีมากนะครับ ขับเนี่ยเข้าโค้งง่ายมาก นะครับ แล้วก็การวางเท้าอัตราเร่งก็ใช้ได้ครับ อัตราเร่งเนี่ยไม่เหมือนรถไฟฟ้าที่เคยขับนะรถไฟฟ้าที่เคยขับนี่หมายถึงพวกสกูตเตอร์นะครับ อันนั้นจะบิดปึ๊ดแล้วความเร็วมันจะเร่งขึ้นไปเลย torque อะไรมาทีเดียว แต่อันนี้ feel จะเหมือน คล้ายๆรถน้ำมันอ่ะ ความเร็วจะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะ top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอ่าเดี๋ยวไปฟังจากพี่กวางนะครับ เป็นยังไงบ้าง
ครับสวัสดีครับผมกวางนะครับผมจากที่ได้ลองขับตัวนี้นะครับเจ้า E เนี่ยครับความรู้สึกเนี่ยไม่แตกต่างกันกับรถสกูตเตอร์ที่แบบโดยทั่วไปเท่าไหร่ตอบสนองได้ดีมากมี สาม โหมด Standard Power Eco แล้วยังมีเกียร์ถอยหลังที่แถมมาด้วยนะครับแบบเข้ามาถอยหลังกดปุ๊บถอยหลังค่อยๆถอยหลังความเร็วนี่จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วยแค่ประคองถอยหลัง ทุกคนจะง่ายมากในการถอยหลังไม่ต้องกลัวว่ารถมันจะอยู่ในนงในเนินลงไปอยู่จังหวะไหนคือสะดวกสบายหมด แล้วก็การขับขี่นะครับอย่างที่ลิฟเขาว่าไปแล้วทุกทุกอย่างก็โอเคทุกอย่างนะครับ เรื่องอัตราเร่งเนี่ย สนุกมากถ้าเป็นโหมด power เนี่ยคือติดมือปื๊บปื๊บปื๊บแต่ top speed ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย เมื่อกี้ผมก็มีกดแช่แช่ไหลๆมาก็จะมีร้อยนิดๆขึ้นมาตาม ความชันของถนนเมื่อกี้มีลงเขาขึ้นเขาบ้างนิดหน่อยก็จะมีไหลๆมาร้อยร้อยหน่อยๆนะครับ แต่ว่า ตัว power กับ standard เนี่ยคือ top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อย เท่ากัน แต่ว่า torque ที่ขึ้นไปเนี่ยครับมันต่างกันนิดหน่อยสนุกกว่า ถ้าเป็น power มันจะติดมือมากกว่าสนุกสนานมากกว่า ตอบโจทย์มากตัวนี้ คือถ้าสมมุติว่าเขาพัฒนาให้เป็นตัวเนี้ยให้มันใหญ่ขึ้นให้มันแรงขึ้นกว่านี้ผมว่าก็ทำได้ แล้วการขับขี่เนี่ยไม่ใช่แบบมันปุ๊บบิดคันเร่งแล้วพุ่งเลย มันจะค่อยๆขึ้น แต่ตอนนี้เขาเป็นตัวคอนเป็นคอนเซปต์ตัวทดลอง จะดูที่ว่าอยากจะได้อะไรจะเอาตัวตัวนี้มาใส่ อะไรอยากได้อะไรคือกำลังกำลังเป็นตัวที่ ทดลองว่าใช้กับกลุ่มไหนต้องการอะไรบ้าง จะต้องควรใส่อะไรดี จะแยกกลุ่มของผู้ใช้กันอีกในอนาคตก็คือว่าไปนะครับ แต่ผมว่าตัวนี้คือแม่งตอบโจทย์ที่สุดละสนุกด้วยสนุกมาก กับรถไฟฟ้าของ Yamaha ครับ
สำหรับผมนะ ขับรถคันนี้นะครับ E ศูนย์ หนึ่ง คันนี้ประทับใจ อัตราเร่งก็ตามโหมดที่เลือกนะครับ Standard กับ Power ไม่แตกต่างเท่าไหร่ นี่ซ้อนสองมา Top Speed ลงเนิน ร้อยสี่ นะครับ ขับสนุกชอบตรง feel เวลาเข้าโค้งมันมากนะครับ จิกโค้งมันมาก แล้วก็ อันนี้ขอให้มาขายเร็วๆ แต่อย่าราคาแพงเท่านั้นเองนะครับ ผมว่าเชื่อว่าชั่วโมงนี้คนไทยอยากได้รถไฟฟ้า สรุปแล้วก็คือต้องมาดูว่าคนไทยต้องการรถที่มี เดินทางได้ไกลกว่านี้ หรือว่ามอเตอร์ใหญ่กว่านี้ขับสนุกกว่านี้ หรือคล่องตัวแบบไหน อันนี้ก็คือ Approve Concept ยังไงวันนี้ก็ฝากพวกเรา สาม คนไว้ลาไปก่อน สวัสดีครับ